ทำแบบติดดอก ขอบคุณค่ะวันนี้เฮียพามาเลี้ยงค่ะ วันนี้มันอะไรนะเฮ้ยพ่อ
วันตรุษจีน
เจลี่ยัง
ชินเจียอยู่ชินใช่
ไปซื้อมาจากไหนเนี่ยอันเนี้ย เฮงรวยๆนะคะเฮงรวยๆทุกๆคนนะคะ ทานข้าวด้วยกันค่ะวันนี้อันเฮียมาเลี้ยงดู เสื้อนะ ดูค่ะ แล้วไม่พูดอะไรเลย พูดที่
พูดไม่ออก
กันไม่ต้องจ่ายนี่นะ
เล่นหน้าครับ
เล่นหน้าอ๋อ
ช่วงนี้เล่นหน้าอย่างเดียวครับ
อ๋อก็ตลกเล่นหน้าไม่มีคำพูดโอเคได้
โอเคครับ ทานกระเทยหน่อย <laughs> โอเคครับ